ปา
อแองอปา
สอสลาข้างถนน
อัมพลาข้างถนน
สอฤษีลายมน
พระฤาษีไล่มน
สอเสือพาดกร
สอเสือผ้ากอง
หอหีบใส่ผ้า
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 หอหีบใส่เสื้อผ้า
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน จอจุฬาฟ้าว่อน พูด
จุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อนจะหาจะอ่านให้เยอะๆเลยนะจอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อน
ที่เขาพูดไม่ชัดด้วยลูก
หนูจะอ่านให้เขาดูดิ
เอ้า
จอจุฬาฟ้าว่อน
พระจุฬาฟ้าว่อง
จอจุฬาฟ้าว่อนมาว่อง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 อะไรเนี่ย จอจุฬาฟ้าว่อนไม่ต้องอ่านเลย
อ่าน
อ่างวางนอน
พระอาวานอง
คณะคู่ตาโต
โอคู่ตาโต
เอ
เอ
บี
บี
ซี
ซี
ดี
ดี
เอฟ
เอฟ
ไฟ
ไฟ
ทู
ทู
ที
ที
โฟ
โฟ
ไฟ
ไฟ
เอฟ
เอฟ
ด็อก
ด็อก
ที
ที
บัว
บัว
สอ
สอ
คน
โค
ตาย
ปลาย
จัน
จัง
คุณครูมีปัญหา
ขึ้น
ครึ่ง
มา
ล่ม
ลม
กลาง
ปูน
กลาง
พานักเรียนนับหน่อยหนึ่ง
กลาง
กลาง
รถ
ลบ
มุม
มุง
ตี
ตี
วัน
ฟัง
ลาย
ลาย
เอ
เอ
บี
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 ซี
บี
ดี
ซี
ไม่ใช่ดี ที
ที
โฟ
โฟ
ไฟ
ไฟ
ซิก
ซิก
เซเว่น
เซเว่น
Eight
Eight
nine
nine
ten
ten
two
two
eight
eight
five.
five.